ลืมวิธีถล่มการยิงแอดนะคะพวกเราแล้วหันกลับนะคะสร้างตัวเองเป็นแบรนด์ค่ะเพราะอะไรคะหลายคนไม่เข้าใจค่ะว่าเวลาที่เข้ามาในออนไลน์เนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำอย่างไรบางคนนะคะใช้วิธีเนี่ยถล่มการยิงแอดเลยเพราะมีความรู้สึกไม่อยากคุยกับคนรู้จักแต่ถ้าเกิดคุณมีทุนนะคะคุณที่นี่ไม่เถียงค่ะว่าคุณจะได้คนเนี่ยมาจำนวนมากและจะขายสินค้าได้แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณเนี่ย สามารถที่จะสร้างตัวเองนะคะให้เป็นที่รู้จักสร้างตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เมื่อคนส่วนใหญ่เขารู้จากคุณแล้วเขารู้ว่าคุณคือใครคุณจะหยิบอะไรมาขายนะคะเขาก็ซื้อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยไม่มีตัวตนบนโลกออนไลน์เลยคุณใช้วิธียิงแอดอย่างเดียวนะคะมันจะไม่มีความผูกพันเพราะเขาไม่ได้เห็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงวันนี้นะคะถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะลองลุกขึ้นมานะคะออกมานะคะมาสร้างตัวตนค่ะมาทำให้ผู้คนได้สัมผัสคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรเมื่อคุณสร้างความน่าเชื่อถือเมื่อคุณได้ใจลูกค้าแล้วนะคะมันจะง่ายมากๆเลยโดยที่คุณนะคะต้นทุน0 บาทค่ะเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตั้งกล้องอยู่ที่ไหนคุณก็ไลฟ์สดได้อยู่ที่ไหนคุณก็ทำคลิปได้แค่นี้ค่ะจะนอกจากนี้เนี่ยคุณยังสามารถทำควบคู่กับการยิงแอดสามารถให้ค่าแอดคุณถูกได้อีกถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของลูกค้าเรียบร้อยนั่นเองค่ะลองไปทำกันดูนะคะวิธีนี้อาจจะทำให้เงินในกระเป๋าคุณเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นต้อนรับปี 2022 เลยทีเดียวแต่ถ้าใครนะคะยังคิดว่ายังเลือกที่จะยิงแอดอยู่ก็เอาที่คุณเบิกบานคุณวินนี่นะคะบอกอีกหนึ่งวิธีเพราะคุณวินนี่นะคะหลังจากมาทำวิธีนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ดีมากกว่าการยิงแอดอีกเพราะมันได้ทั้งใจได้ทั้งสายสัมพันธ์นะคะเพราะกว่าที่เขาจะมาซื้อสินค้าเราโอเคค่ะมันอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าคุณใช้ความถี่ในการทำคลิปความถี่ในการขยันสิ่งที่คุณได้นะคะไม่ต้องนั่งเฝ้าแอดเดินๆ2แต่คุณอาจจะมีวิธีไม่ต้องเฝ้าแอดก็ได้นะคะแล้วแต่คุณแต่สำหรับคุณนี่แล้วมีชีวิตที่ enjoy มากขึ้นจากการออกมาสร้างตัวตนนะคะแค่ทำคลิปโพสต์คลิปออกมาไลฟ์สดนะคะแล้วเวลายิงแอดควบคู่ค่าแอดก็แสนจะถูกนั่นเองค่ะลองเอาไปทำดูนะคะไม่ต้องเชื่อค่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าให้พิสูจน์ทุกอย่างนะคะอย่าเชื่อวันนี้คุณวินนี่ก็ท้าทายให้คุณนะคะลองเชื่อดูแล้วออกมาทำดูนะคะเพราะอายุน้อยร้อยล้านหลายแบรนด์นะคะสามารถสร้างธุรกิจได้เป็นพันล้านโดยการไม่ได้ใช้ยิงแอดเลยใช้การตลาด0 บาทนั่นเองค่ะลองทำดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์นะคะหรือแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักนั่นเองค่ะวันนี้คุณวินนี่ไปก่อนนะแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรดีๆมาบอกอีกแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ